ครั้งหนึ่งเคยมีอาวุธทรงอานุภาพ รู้จักกันในนามดาบจอมราชัน เป็นเวลาหลายปีที่สงครามระหว่างอาณาจักรเหล่าแมวและหมาได้ดำเนินไป แต่ทันใดนั้นดาบนั้นได้แตกออกเป็นเสี่ยงๆและโลกก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในวันนี้นะครับในช่วง Random แมวนะฮะเราอยู่ในเกม Cat Quest ภาคที่ 2 นะครับ มันมี 2 ภาคนะฮะภาคแรกผมไม่เคยเล่น นี่คือภาคที่ 2 แต่เขาบอกว่าเล่นภาคที่ 2 ได้เลย ไม่ต้องต่อจากภาคแรกก็ได้เล่นได้เลยนะฮะแล้วก็สนุกกว่าด้วย ก็เลยลองเล่นภาคนี้ดูนะฮะเนิ่นนานมาแล้ว ได้เคยมีเจ้าแห่งปีศาจและสองราชันได้ร่วมมือกันต่อกรแต่ก็ต้องพ่ายแพ้ กระนั้นก็ได้มีคำทำนายถึงการกลับมาของพวกเขาทำไมตัวขวาดูเหมือนน้องหมา มีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่จะเป็นดั่งแสงส่องสว่างท่ามกลางอะไรไม่รู้อ่านไม่ทัน ตื่นขึ้นมา อนุสรณ์ชายฝั่งนะฮะ เหมือนน้องหมาเลยอะหมาหรือเปล่า เคอรี่นะครับ ราชาของข้าท่านกลับมาแล้วคำพยากรณ์นั้นเป็นจริงๆจริงๆด้วย ใช่แล้วนี่ข้าเองเคอรี่ที่ปรึกษาซื่อสัตย์ของท่าน โลกนี้กำลังเป็นพิษ ท่านได้โปรดตามข้ามาผมมีเลข2อยู่ที่หัวด้วยฮะ ทั้งคู่เลย คนหนึงใช้ดาบ คนหนึงใช้ขวาน ไม่ใช่คนสิ แมว ข้าจะไปรอท่านที่อีกด้านหนึ่งนะ ชื่อก็เหมือนบริษัทส่งสินค้าด้วย เลเวล1อ๋อต้องมุดถ้ำไป ถ้ำแห่งความกล้าหาญ คลิกเป็นการตี กด E เป็นการเปิดหีบสมบัติ เศษผ้าของแมว คือชุดใช่ไหม ใส่ให้แมว กด X สลับตัวนี่ เป็นตัวขวาน สรุปคือหมาใช่ไหมเนี่ย น่าจะเป็นหมา แมวก่อนแล้วกัน เก็บเก็บเก็บโจมตี นี่ นี่ นี่ของให้เก็บเพียบ นี่อะไร เศษผ้าของหมาจริงด้วย <laughs> น้องหมา น้องหมาใส่ไปนะ เฮ้ย เอาใส่สลับได้ไหม นี่คืออะไรโชเมน กลิ้งหนี การโจมตีกับศัตรู กด spacebar ฟุบฟุบฟุบโอเค spacebar เป็นการกลิ้ง ด้วยอำนาจแห่งปฐมกษัตริย์ พลังที่หลับไหลในตัวท่านจงตื่นขึ้น คุณได้เรียนรู้เพลิงเหมียวเหมียวและอุ้งเท้าแช่แข็ง โอ้ทำไม <laughs> ชื่อน่ารักจัง กด R เพื่อใช้เวทมนต์ ผมว่าคีย์บอร์ด โอ้โห ใช้ controller น่าจะเหมาะกว่านะเกมนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอมเวท จอมเวท ไม่มี mana ไม่มีมะนาว เอามันไม่ recharge แฮะ มีจำกัด นี่คืออะไร อ้าว จุดจุดจุด เดินชนเองนะ เดินมาสิมาสิมาสิ เออ <laughs> ไม่ต้องสู้ อันนี้ เพื่อสลับตัวละครทำแล้ว โอเค เฮ้ย ออกมาก่อน เฮ้ย NPC หลบเองอะ เจ๋งอะ ไม่ใช่เข้าไปรับ damage มั่วๆนะฮะ มีหลบด้วย ไปหาเคอรี่ อันนี้อะไร หลับ อ๋อ ฮิว ความจริงแล้วท่านไม่ควรจะเป็นเช่นนี้เลย แต่ว่าราชาปีศาจได้ชิงบัลลังก์ของท่านไป ไลโอเนอร์ผู้สังหาร และวูฟเฟนดิลาบาทอร์ โกดโกดโกด นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงมีเพียงท่านเท่านั้นที่จะช่วยเราได้ ราชาของข้า ตอนนี้เราอยู่ในเฟิร์นการ์ด ไลโอเนอร์คือผู้ปกครองที่นี่ ช่างตีดาบที่ชื่อว่าคิดแคท สัญญาว่าจะช่วยเราเมี้ยว ไปพบกันที่นั่นนะ คิดแคท ชื่อก็น่ารักเหลือเกินแต่ละคน โอ้ยินดีต้อนรับกลับบ้านฟาบาท ภารกิจสำเร็จ achievement ก็มา มานามาแล้ว หลบก่อน หลบหลบ น้องหมาเป็นแบบ อันนี้ใช่ไหม เวทน้ำแข็ง ลองดูหน่อย ตีสักทีหลบก่อน โอ้โห โดนเต็มๆฟาบาท มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคิด ช่างตีดาบคิด มาดูข้อความนี้สิ มันอยู่ที่ประตูของคิดน่ะ ไม่อยู่ เดี๋ยวกลับมาไม่นานหรอก นี่มันตั้งแต่2 วันที่แล้ว ข้ากังวลว่าเธอจะตกอยู่ในอันตรายหรือเปล่านะ เอาผู้หญิงเหรอ เจ้าฟุตฟิตได้กลิ่นของเธอหรือ ดีมากเจ้าหมา เอ้ย ข้าหมายถึง เยี่ยมมากฝ่าบาท อ๋อ เราเหรอ <laughs> เราชื่ออะไรนะ ผมยังไม่รู้ชื่อเลย ข้าคือผู้เก็บรักษาเรื่องราวทั้งหลายทั้งมวล แห่งห้วงเวลา เจ้าต้องการย้อนเวลาของภารกิจนี้ไปยังครั้งที่เจ้ารับมันมาหรือ No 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 ช่วยข้าด้วย โอเค อยู่ในนี้แน่นอน ไปช่วยคิดแคท คิดแคทอยู่ไหน เอานี่ไง หยุดก่อนเจ้าตัวแปลกปลอม เอ๊ะ เจ้านี่ ที่เคอรี่เล่าให้ข้าฟังนี่ ขออภัยในความหยาบคายของข้าด้วยฝ่าบาท แต่ว่าแมวแก่อย่างข้าก็ใกล้ถึงจุดดับสูญซะแล้วล่ะ อันนุ่นใคร ข้าเกลียดค้านเกินกว่าจะไปเก็บแร่ที่นั่น จะช่วยข้าได้ไหม ได้โปรด ฮะ ตรงนู้น มันมีหนามไหมล่ะ ม้วนไป อ๋อ โอเค โอเค มันออกมาช้า ตีก่อนเลย โอ้โห มาสิ เวทหน่อย เวทหน่อย ซ้ำเลย ซ้ำเลยเพื่อน เก็บแร่ คุณได้รับแร่ ตรงนู้นอีก ตรงนั้นยังมีอีกมากเลยฝ่าบาท ได้เลย ไม่ต้องห่วง เก็บ หลบก่อนเลย ตีอีก ตีอีก หลบอีก จะโจมตีเฉพาะตอนที่อันนี้ใช่ไหม วงเต็ม เก็บมา คุณได้รับแร่มากขึ้นอีก เก็บสมบัติด้วย ขอเป็นดาบบ้างได้ไหม เกราะอัศวิน ป้องกันบวก 10% อะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเลือดไม่ลด เลือดไม่ลด อ๋อ อันนี้ รู้แล้ว รู้แล้ว มาเร็ว มาเร็ว มา โอ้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  ยืนนานเกิน เดี๋ยวค่อยออกไปฮิวข้างนอก โอเค น่าประทับใจจริงๆ เจอกันที่ร้านของข้านะ โอ้ มีจูบุด้วย โอเค ออกไปฮิวก่อน โอ้ หัวใจด้วย หลบหลบฮิวก่อนไหมฮิวก่อน ค่อยบวกใจเย็น ฮิวฮิวฮิว อ่ะฮะ พร้อมแล้ว พร้อมบวกแล้ว มาสิ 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 เฮ้ยมาดิมาดิ สักหน่อยไหมล่ะ สักหน่อยไหมล่ะ หลบก่อนเลย ตีอีกทีหนึ่ง งั้นคิดก็จะเป็นช่างตีดาบส่วนตัวของพวกเราน่ะสิ ยิ้ม ใช่แล้ว ถ้าจะต้องการอัปเกรดชุดเกราะอะไรก็มาหาข้าได้เลย 1เลเวล 2เลเวล 3เลเวลได้ 4 ก็ได้ ถ้าเงินพอ ลองดูสิ ดาบบวก4ฮะ การโจมตีกายภาพบวก 5% จอมเวท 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 ข่าวดีสุดยอด เหล่านักเวทก็จะช่วยเราสู้กับเลโอเนอร์เช่นกัน รีบไปที่สำนักงานใหญ่อาเคนกันเถิด ข้าบอกแล้วใช่ไหม มันคือทฤษฎี เส้นเวลาที่ไม่มีวันสิ้นสุด หมาไม่เข้าใจ หมาเหรอ เรากำลังถูกโจมตี ใจเย็น นั่นคือเขาที่ข้าเล่าให้ฟังไง โอ้ หนวดแมว เข้ามาข้างในเร็วฝ่าบาท โอ้ หนวดแมว ผมชอบคำอุทานนี้ โอ้ หนวดแมว ข้าได้ยินมาว่า ที่นั่นมีแผ่นจารึกเวทมนต์อยู่ในถ้ำไม่ไกลมากนัก เคยได้ยินชื่อผู้รักษาหนังสือไหม พวกเขาสามารถช่วยเจ้ายกเลิกภารกิจได้ แต่ว่าข้าไม่เคยรับภารกิจมาสักภารกิจเลย เลยไม่เคยเห็นตัวพวกเขาเป็นๆเลยน่ะ ก็ยืนอยู่ตรงนี้ไง แต่เจ้าต้องการอัปเกรดเวทมนต์ของเจ้าหรือ แน่นอน ไม่งั้นจะมาทำไม อ๋อ อัปเกรดใช้ เงินเหมือนกันเหรอ โอ้ยแพงมากเลย เพิ่งเหมียวเหมียว 115% โอเค ทหารของไอโอน่ากำลังมา ได้โปรดปกป้องพวกเราด้วยฝ่าบาท เดี๋ยวเรารับนี่ไปมันน่าจะช่วยได้ ไม้เท้าอัศนีบาท อาวุธนักเวทจะยิงจากระยะไกล อ้าว อัพดาบไปเต็มที่แล้ว ให้น้องหมาแล้วกัน ด้วยบัญชาของราชาไลโอเนอร์ จอมเวททั้งหมดจะต้องถูกลงโทษ และถูกสาปให้เป็นแตงกวา <laughs> แมวไม่ชอบแตงกวาใช่ไหม เจ้าทั้งสองหลบไปซะ no กด ได้ งั้นพวกข้าก็ไม่มีทางเลือก ปล่อยมิสเตอร์ล็อกกี้ บอสเหรอ อ๋อ ก้อนหิน แต่หัวหน้ามิสเตอร์ล็อกกี้แพ้เวทมนต์มากๆเลยไม่ใช่เหรือครับ อย่าไปบอกมันสิ <laughs> ช่วยไม่ได้เอาเลย ฮะเอาดิเอาดิเวทมนต์เวทมนต์เวทหลบก่อนหลบ เวทสักหน่อยเวทสักหน่อยเวทสักหน่อย มิสเตอร์ล็อกกี้ไม่ เหลือแกสองคนละไม่เหลือละล็อกกี้เนี่ย โอ้ตีแรงเหมือนกันนะตีแรง เวทไปหน่อยไหมล่ะ หลบหลบหลบ หลบก่อนโอ้ย เวทสักหน่อย ไม่เป็นไรที่ฮิวมีเยอะ เย้เลเวล5แล้วฝ่าบาทท่านพร้อมจะทวงคืนบัลลังก์ของท่านแล้วหรือยัง แน่นอน เลเวล7มาเลยเฮ้ย เตรียมตัวพร้อมหรือยัง ใช่ขอรับลอร์ดไลโอเนอร์เก๊กเก๊ก พวกนั้นไม่เห็นว่ากำลังจะมาเลยเก๊ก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  นี่ไงอยู่ข้างหน้าเฮ้ย ไปไหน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  นั่นไงเลโอเนอร์เร็วเข้าเราต้องตามเขาไป ดูว่าข้างล่างข้างล่างไม่น่าจะใช่ตรงนี้ ตามรอยไปตามรอยไป เจ้าหน้าขนโง่ติดกับข้าซะเต็มเป่าเลย <laughs> ให้เราจัดการมันเองท่านหลอดเลโอเนอร์เก๊ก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  หรอหรอหรอ หรอ มีอีกมานาหมดแล้ว หมัดก็บวกสิหลบก่อนโอ้โห โอ้โห โอ้โห หลบก่อนโอ้โหเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเป็นไรนะเจ้าหมาหลบ มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วหลบ เออฮะ ยังไง นี่ข้าจะต้องจัดการทุกอย่างเลยหรือไงกัน เอาละฮะมาแล้วบอส ตีแล้วหลบ ตีไม่เข้า โอ้โห เวทเวทเวทไปเวทไป หลบ ตีไม่เข้าเลยฮะ what เอา ตอนแรกข้าก็กังวลตอนเห็นหน้าเจ้าแต่เจ้าทั้งสองช่างน่าสมเพชยิ่งนัก มีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่บนเกาะนี้ตลอดไปเถอะนะ <laughs> เอาหนีนี่นา หาทางกลับไปยังดินแดนหลักโอเคครับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับมันมากเกมนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ